ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Inspire My Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Inspire My Podcast กันอีกหนึ่งรอบนะคะ กลับมาเจอกับปิงปองแบบนี้ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย เรามาเจอกันในรูปแบบใหม่ค่ะ ในรูปแบบที่เป็น Podcast ต้องบอกว่าวันนี้เองดีใจมากๆค่ะ ได้ทำแล้วจริงๆกับ Inspire My Podcast เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจที่ปองอยากจะทำ Podcast ให้ทุกๆคนได้เปิดฟัง ระหว่างนั่งทำงานขับรถ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นตอนแรก เพราะฉะนั้น อี พี นี้หัวข้อเด็ดมากจริงๆค่ะ ติดตามฟังให้ได้นะคะ อี พี นี้ปองให้ชื่อตอนว่าจุดเริ่มต้นและจุดเปลี่ยนของเด็กเก็บขยะค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอาชีพเก็บขยะเป็นอาชีพที่หลายๆคนไม่ได้รังเกียจเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้น่ารังเกียจเลยในปัจจุบัน แต่ถ้าย้อนกลับไปสัก ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ เป็นอาชีพที่สังคมไทยไม่ได้ยอมรับเลยค่ะ แล้วก็เป็นอาชีพที่ถูกบูลลี่เยอะมาก ถูกดูถูกเยอะมากๆต้องบอกว่าครอบครัวปองเองค่ะ หรือว่าเด็กเก็บขยะที่ปิงปองพูดถึงในชื่อตอนเนี้ย มันคือชีวิตของปองเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ปองอยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆ เพื่อจะไปเป็นกำลังใจ เพื่อจะไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ที่ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังเหนื่อย กำลังท้อมากๆ ลองฟังเรื่องราวของเด็กเก็บขยะคนนี้ดูนะคะว่ากว่าเขาจะเติบโตก้าวข้ามผ่านอะไรหลายๆอย่างเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงบ้างน่าจะพอเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนมีแรงฮึดสู้ในช่วงเวลานี้นะคะ ลองฟังกันดูค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวของเด็กเก็บขยะคนนี้เอง จริงๆไม่ได้ไกลตัวปองเลยค่ะ เพราะว่าคือเรื่องราวของปองเอง และอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นจุดพลิกหรือว่าแตกต่างมากๆ แต่ปองเชื่อว่ามันจะมีจุดที่ไปเป็นแรงฮึดสู้ ไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ในขนาดนี้ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังรู้สึกว่าท้อเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ลองดูค่ะ ปองเกิดในครอบครัวที่ต้องใช้คำว่าติดลบ ติดลบในที่นี้คือไม่มีแม้แต่หนึ่ง สอง ไม่มีต้นทุนอะไรเลยจริงๆค่ะ ปองเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เลิกกันตั้งแต่จำความได้ ปองจำความได้น่าจะสักประมาณ เอ่อ อนุบาล ภาพที่จำได้ตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเหมือน The Matrix <laughs> คุณพ่อคุณแม่ตีกันค่ะ ตีกันอะไรกระจัดกระจาย ตีกันบ้านเลือดสาดเลยค่ะ อันนั้นคือสิ่งที่ปองจำได้ แล้วก็จริงๆก็ไม่ลงดีเทลแล้วกันเนอะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ตีกันบ้านเลือดสาด แล้วเราก็ไปอยู่กับย้ายไปอยู่กับคุณแม่คุณตาในสลัม บ้านเกิดแม่ของปองเนี่ยอยู่ในสลัมค่ะ ในสลัมที่เติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่มียาเสพติด ที่มี ค่านิยมต่างๆมากมายที่เราเชื่อว่าถ้าเราดูในละครไทยอ่ะเราจะเห็นอยู่แล้วอะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ต้องบอกว่าแม่ปองเอง จนมากๆ เพราะว่าแม่ปองเองเนี่ยเป็นลูกสาวคนโตเกิดในครอบครัวคนไทยที่มีลูกเยอะๆ แล้วพอด้วยความที่เป็นลูกสาวคนโตก็จะต้องเรียนหนังสือน้อยเพราะว่าเสียสละให้น้องเรียนก็ออกมาทำงาน เรียนไม่สูงทางเลือกก็ไม่เยอะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพที่แม่ปองทำคือเก็บขยะ การเก็บขยะของแม่ปองค่ะ เก็บอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ปองขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ปองไม่ได้มีความรู้สึกว่าปองอายหรือว่าอะไรเลยนะในอาชีพที่แม่ปองทำ ต้องบอกว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตอะในความรู้สึกปองตอนนั้นน่ะนะคะ แล้วก็เก็บขยะขายหาเงินหาเช้ากินค่ำ จุดพีคในชีวิตปองจุดแรกค่ะ ตัวละครแรกที่ปองอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือพี่สาวของปองเอง พี่สาวปองค่ะ คนละพ่อกัน แต่ว่าเป็นพี่สาวที่รักกันมาก พี่สาวปองเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ปิงปองเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแหละค่ะ สภาพแวดล้อมที่มีทั้งยาเสพติด สภาพแวดล้อมที่มีค่านิยมที่เราเห็นในละครไทยปองใช้คำอย่างนี้ละกัน แล้วก็จริงๆมันก็มีทั้งเรื่องราวที่ดีแล้วก็เรื่องราวที่ไม่ดีอะแต่อย่างหลังมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นพี่สาวปองเลยท้องตั้งแต่อายุสิบห้า เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเบสิกมาก <laughs> เบสิกมากใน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 เรื่องราวของบริบทตรงนั้นน่ะเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ พี่สาวปองท้องแต่อายุสิบห้า อายุสิบห้าเนี่ยตอนนั้นปองน่าจะสักสิบสามค่ะ ปองมหนึ่งปองก็เป็นน้าคนแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่า Amazing มาก มหนึ่งได้เป็นคุณน้าแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าโทษพี่สาวหรือรังเกียจพี่สาวอะไรนะ ตัวละครแรกค่ะ พี่สาวปองอ่ะท้องไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ ท้องไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนปิงปองจะเติบโตมากับการถูกเปรียบเทียบแล้วก็ดูถูกต่างๆมากมายจากผู้หวังดีทั้งหลายแหละ หนึ่งในนั้นคุณผู้ชมน่าจะเดาออกค่ะ ก็คือคุณป้าข้างบ้านของปองเองนะคะ คุณป้าทั้งหลายแหล่ไม่ใช่คนเดียวด้วย ต้องใช้คำนี้ คุณป้าผู้หวังดีข้างบ้านของปองทั้งหลายแหล่ปองก็จะเติบโตมากับคำที่บอกว่า เดี๋ยวเธอนะจะต้อง เหมือนพี่เธอแน่นอน เธอจะต้องแรด <laughs> ใช้คำนี้ เธอจะต้องแรดนะคะ แล้วเธอก็จะต้องท้องไม่มีพ่อ หรืออ่าไม่ได้ดีหรอก เรียนหนังสือไม่จบหรอก บ้านเนี้ยมันแบบมันทำอะไรได้ไม่ดีหรอก โอ้โห ปองโตมากับคำดูถูกแบบเยอะแยะมากมายอ่ะ นึกออกไหม อะไรวะเนี่ย <laughs> นะนะนะเด็กวัยสักย้อนไปกลับไปสักประมาณแปดขวบอะแปดขวบ ถามตัวเองว่าอะไรวะเนี่ยฉันต้องมานั่งฟังอะไรทุกวี่ทุกวันไปโรงเรียนตอนเช้านี่เดินผ่านป้าคนนู้นป้าคนนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ด้วยอาชีพที่แม่ปองทำอะคุณผู้ชม อาชีพเก็บขยะที่ปิงปองบอกไป มันเป็นอาชีพที่จริงๆปองมองว่ามันไม่ได้แย่นะ แต่ในสายตาเพื่อนปองอะค่ะ ในสายตาคนรอบข้างก็มองว่ามันเป็นอาชีพที่น่ารังเกียจอะปองโดนเพื่อนบูลลี่โดยที่ปองเองก็ไม่รู้ตัวค่ะ ปองไม่มีเพื่อนเลยสักคนในตอนประถม ต้องบอกอย่างนี้ไม่มีเพื่อนเลย เพราะว่า แม่ปองทำอาชีพเก็บขยะ เพราะฉะนั้นในความเข้าใจของเด็กปองก็ไม่ได้โทษว่าเขาผิดนะเราเติบโตมากับค่านิยมแบบนั้นสังคมสมัยนั้นมันตีกรอบแบบนี้ ทุกคนมองว่าบ้านปองสกปรกปองจนปองไม่น่าคบปองเรียนเก่งนะทุกคน ปองต้องบอกปองสอบได้ที่สองที่สามของห้องแต่ก็ไม่เคยได้ที่หนึ่งอะนะที่สองที่สามของห้องตลอดแต่ว่าคุณผู้ชมขาปองไม่มีเพื่อนเลยนอกจากเพื่อนมาขอลอกการบ้านปองก็ไม่มีเพื่อนจริงๆประถมคือปองไม่มีเพื่อนแล้วแบบ เพราะอะไรปองก็หาคำตอบอยู่เพื่อนบอกว่าเพราะว่าปองสกปรกปองเป็นลูกคนเก็บขยะณตอนนั้นปองไม่โกรธเพื่อนนะ ปองต้องขอบคุณความทุ่งลาเวนเดอร์ของปิงปองขอบคุณความทุ่งลาเวนเดอร์ความเป็นแบบ เขาเรียกอะไรล่ะนะ เอ่อการมองโลกในแง่ดีของเราตั้งแต่เด็กนะคะตั้งแต่เด็กอะเรามองโลกในแง่ดีว่าเฮ้ยเพื่อนเขาแค่ไม่เข้าใจเราเขาแค่ไม่รู้ว่า จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรสกปรกนะเราเราเก็บขยะมาแล้วก็กลับมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็แค่ไม่มีเพื่อนในวัยประถมแล้วก็ไม่เพื่อนที่ในในซอย <laughs> ใช้คำว่าในซอยเพื่อนที่ในซอยก็ก็มีบ้างเนาะก็มีบ้างก็มีคนคบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ถูกมองเป็นชนชั้นล่างใช้คำนี้ดีกว่าถูกมองเป็นชนชั้นล่างเพราะว่าบ้านเราจนละหนึ่งสองคือเก็บขยะแต่จุดพีคมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะคุณผู้ชมปองก็ใช้ชีวิตของปองไปเรื่อยๆนะแต่จุดพีคที่มันเป็นจุดที่ทำให้ปิงปองรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่อยากอยู่อย่างนี้ไม่อยากมีชีวิตแบบนี้แล้วจุดที่มันทำให้เด็กอายุแปดขวบคิดได้ค่ะมันคือจุดที่เราอะออกไปเก็บขยะกับแม่ทุกคืนก็ไปคุ้ยขยะไปเก็บขวดเก็บลังเก็บกระดาษอะไรแบบเนี้ยปกติแต่มันจะมีบางวันที่เราหาไม่ได้บางวันที่เราหาได้น้อย แม่ปองก็จะต้องไปใช้คำว่าเก็บผัก เก็บผักที่เป็นผักโครงการหลวงอะนะคะเป็นไปเก็บผักที่มันทิ้งแล้วแต่ว่ายังไม่เน่านะคุณผู้ชมมันก็ยังกินได้อยู่เอามาทำกับข้าวให้เรากินปองจำได้เลยคือยอดแมวคุณผู้ชมยอดแมวมันอร่อยมากแล้วก็ตอนนั้นคือแม่ก็เก็บที่มันแบบมันทิ้งแล้วเอามาเอามาปอกเอามาผัดให้กินอะไรแบบแบบเนี้ยแต่ในวัยเด็กเราไม่รู้สึกว่าเราขาดแคลนเนาะแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในวัยนี้เรารู้สึกอุ้ยสงสารว่ากินขยะนึกออกปะแต่ในวัยเด็กเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ลำบากนะเราก็เออเราก็มีกินอะมีกินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่จุดที่ปองรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมมันคือจุดที่มันมีอยู่มันมีอยู่วันนึงที่ เราไม่มีเงินจริงๆไม่มีเงินแม่ปองไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนแล้วก็ไม่มีเงินซื้อข้าวให้กิน เราก็ไปเก็บของหลังเซเว่นทุกวันปกติอยู่แล้วแล้วมันมีขนมปังเซเว่นนะคะที่มันหมดอายุแล้วแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นรา คุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมคะ ว่าหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น คือแม่ปองค่ะก็เก็บขนมปังเซเว่นนั้นมากิน ไม่ได้ให้ลูกกินนะให้ตัวเองกิน แบบ ปองรู้สึกแบบ เฮ้ย มันเฮ้ยในวัยในเด็กวัยแปดขวบอะต้องขอบคุณความเฮ้ยตรงนั้นที่มันเป็นแบบ จุดพลิกในชีวิตปองจุดเปลี่ยนในชีวิตปองเลยอะคือขอบคุณความเฮ้ยของตัวเองตรงนั้นจริงๆคือแบบ เฮ้ยทำไมทำไมเราเราจนขนาดนี้วะทำไมเราไม่มีไม่มีแม้แต่เงินที่จะให้แม่ซื้อข้าวดีๆกินคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าในวัยเด็กของปองอะ สิ่งที่อร่อยที่สุดในชีวิตปองคือเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เย็นตาโฟแม่ปองชอบกินมากแต่ว่าตอนนั้นมันก็น่าจะประมาณสักสามสิบ สามสิบห้าบาทสี่สิบประมาณนี้แหละนะเครื่องเต็มๆแน่นๆหน่อยสามสิบห้าบาทสี่สิบซึ่งมันแพงมากสำหรับสำหรับบ้านปองในตอนนั้นน่ะเราไม่มีเงินแม้แต่ สามสี่สิบ บาทที่จะไปซื้อเย็นตาโฟกินหรืออาหารตามสั่งอะค่ะนับมื้อที่จะได้กินในแต่ละเดือนได้เลย นึกออกปะมันจนขนาดที่แบบ ต้องเก็บตำลึง <laughs> เก็บผักเก็บกระถิน อะไรแบบเนี้ยทอดแหหาปลาคือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะนะให้มันมีชีวิตรอดไปในแต่ละวันน่ะแต่จุดเปลี่ยนของปองก็คือขยะตรงนั้นน่ะขยะที่แม่ปองไปเอามากินน่ะขนมปังแล้วแบบปองบอกตัวเองเลยวันนั้นนะคะคุณผู้ชมว่า อยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ปองจะเปลี่ยนปองจะทำให้แม่ปองมีชีวิตที่ดีกว่านี้ปองจะทำให้คนรอบข้างคุณป้าผู้หวังดีทั้งหลายแหล่ที่เคยดูถูกปองไว้เนี่ยเห็นว่าปองจะไม่เป็นเหมือนพี่สาวปอง ปองสอนหลานปองเสมอนะคะปองไม่ได้บอกว่าพี่สาวปองแรดพี่สาวปองผิดพี่สาวปองใจแตกปองไม่เคยตีหน้าตีตราพี่ว่าพี่สาวตัวเองแบบนั้นเลยแต่ปองจะบอกหลานปองเสมอว่าพี่สาวปองแค่ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสที่จะได้รับคำสอนไม่มีโอกาสที่จะมีคนดีๆมาหยิบยื่นให้เขาเขามีสังคมแค่ตรงนั้นมีกรอบแค่ตรงนั้นน่ะแต่ปองโชคดีค่ะปองมีคุณพ่อคือคุณพ่อปองเนี่ยไม่ได้เป็นพ่อของพี่สาวคนละพ่อกันนึกออกไหมปองมีคุณพ่อที่คอยสอนคอยบอกคอยดึงเราไปให้เราเห็นโลกที่มันกว้างขึ้นน่ะ คุณผู้ชมคะมันคือจุดเปลี่ยนจริงๆแล้วจุดนั้นมันคือแรงบันดาลใจนิดเดียวที่สะกิดทั้งชีวิตปองเลยค่ะสะกิดให้ปองมีแรงขับเคลื่อนที่จะตั้งใจเรียนสะกิดให้ปองมีแรงที่แบบ ฉันไม่มีต้นทุนอะไรเลยใช่ไหมเรียนหนังสือเออเรียนหนังสือได้อันเนี้ยเราเรียนเก่งเรารู้แหละแต่ว่ากีฬาก็ไม่ได้ความสวยก็ไม่ได้ความสูงยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยไปเป็นนางงามดาราคงไม่ได้แล้วแหละถึงแม้ฉันจะรักเด็กก็ตามแต่นะ นึกออกไหมกีฬาก็ก็เล่นอะไรไม่เก่งสักอย่างไม่ชอบอะไรเลยนอกจากเรียนแล้วก็วาดรูปนะรู้แต่ว่าชอบเรียนหนังสือแล้วก็วาดรูปเรียนก็เก่งเป็นบางวิชานะพอเอาตัวรอดได้มันเลยไม่ได้ที่หนึ่งสักทีไงตกเลขตลอดเลยอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นค่ะปองรู้เลยว่าใบเบิกทางใบเดียวที่ปองมีคือการเรียน ปองอยากเรียนแล้วก็เรียนให้ได้ดีเรียนเพื่อที่จะ เป็นปริญญาใบแรก ถ้าเป็นภาษาบัณฑิตด้วยกันเขาจะเรียกว่าปริญญาโอท็อปค่ะคุณผู้ชม <laughs> ปริญญาใบแรกให้บ้านนึกออกไหมแม่ปองอยากมีรูปปองยืนรับ รับปริญญาติดอยู่ฝาบ้านนะปองก็อ่ะฉันจะทำให้แม่ ฉันจะทำให้คนรอบข้างเห็นว่าฉันจะได้ปริญญาแล้วได้มาแบบดีๆด้วย แล้วจะมีชีวิตที่ดี ตอนแรกนะ ณ ตอนนั้นในวัยเด็กอะคืออยากมีชีวิตที่ดีให้คนอื่นอิจฉา แต่ณตอนนี้ไม่ใช่แล้ว อยากมีชีวิตที่ดีเพื่อตัวเองแล้ว อยากมีชีวิตที่ดีเพื่อครอบครัวแล้ว นึกออกไหม พอมันตั้งเป้าหมายได้แบบนั้นปุ๊บทุกอย่างมันชัดเจนไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ทุกอย่างมันชัดเจนมาก โอเค นั้นใบเบิกทางที่ฉันมีฉันจะเรียนใช่ไหม ตั้งใจเรียน เรียน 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 ไม่ ไม่ค่อยเขวเลยค่ะ ไม่ไปไหน ไม่ไปเกเร ไม่ไปดูดบุหรี่ ไม่ติดยา ไม่สนใจอะไรเลยนอกจากเรียน เพื่อให้ได้ทุน สอบให้ได้ทุน เขียนเรียงความหาความสามารถพิเศษ ทำกิจกรรม ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ทุน เพื่อให้ตัวเองมีประสบการณ์ เพื่อให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วมันจะไปทางไหนเร็วที่สุด ปองตั้งใจทำทุกอย่างค่ะ ปองทั้งเรียน ทำ ทำ ทำกิจกรรม เป็นนางรำ เป็นกรรมการนักเรียน เป็น เอ่อ เป็นประธานสี <laughs> เขียนเรียงความพูดสุนทรพจน์ วาดรูป เอา เอาแม่งทุกอย่าง เออ ทำทุกอย่าง จนเจอจุดที่ตัวเองชอบค่ะ คือไปแนะแนว เป็นแนะแนวของวิทยาลัย ตอนนั้นปองย้ายไปอยู่กับคุณพ่อที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปเป็นแนะแนวของวิทยาลัยที่อาชีวะสุราษฎร์ จนได้เจอในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ นั่นก็คือการพูด ชอบพูดจังเลย แล้วปิดเทอมค่ะ ปองทำงานตั้งแต่อายุสิบห้า เป็นเด็กเสิร์ฟแจกใบปลิว เอ่อ ทำทุกอย่างอะค่ะ <laughs> อยู่ในร้านกาแฟไปเด็กเสิร์ฟอยู่เชสเตอร์กิลนะคะ ไปเป็นครูผู้ช่วย อยู่โรงแรม คือทำทุกอย่างจริงๆ ให้มีเงินเรียนหนังสือ <laughs> อยากเรียนอะ นึกออกว่ามันอยากเรียนอะ แล้วมันแบบมันเป้าหมายมันโคตรชัดเจนเลยว่าอยากจะทำให้คุณภาพชีวิตของที่บ้านดีกว่านี้ อยากจะให้แม่ได้กินอะไรที่อยากกินนะ เพราะฉะนั้นพอเป้าหมายมันชัดเจนปุ๊บ ปองไม่เหนื่อยกับอะไรข้างทางเลยค่ะ แล้วไม่วอกแวกเลยอะ พอปองชัดเจนปุ๊บ แล้วไปเจอสิ่งที่ตัวเองชอบคือการพูด แล้วมันมีอยู่งานนึงค่ะ คือการไปแจกใบปลิว มันไปทำให้ปองเจอไปไปเจอพี่ เอ็ม ซี คนหนึ่งคือสวยมาก แล้วก็พูดเก่งมาก ปองเดินเข้าไปถามเขาเลยค่ะ พี่คะ ทำงานแบบนี้สวยขนาดนี้ได้เงินกี่บาทคะ ปองเป็นคนชัดเจนในเรื่องเงินมากนะคะ ปองก็เดินไปถามเลย พี่ก็บอกได้วันละพันห้าน้อยเนาะ คุณผู้ชมคะ ย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว วันละพันห้านะ ตอนนั้นปองเป็นเด็กแจกใบปลิว ค่าตัววันละสองร้อยห้าสิบ เทียบกันนะ โอ้โห พันห้า สองร้อยห้าสิบ นี่พันห้าบอกว่าน้อยเหรอ ปองปักธงปึกเลยค่ะ ปักธงวันนั้นเลยว่า นี่คือธงอย่างที่สองที่ปองชัดเจนมาก ลองจาก ปริญญาที่จะหาให้แม่ ลองจากใบปริญญาที่จะเอามาให้แม่ นั่นก็คือฉันจะไปเป็น เอ็ม ซี นอกจากเพื่อเงินแล้ว ฉันรู้สึกแล้วว่าไอ้เนี้ยมันคือใช่ มันคือชอบ มันคือแบบ มันโดนอ่ะ มันต้องไปเป็นอ่ะ นึกออกไหม หลังจากนั้นพัฒนาตัวเองแหลกเลยค่ะ ใครโยนโอกาสอะไรมาให้ ลองทำหมดได้เงินไม่ได้เงินทำ ปองเริ่มเป็น เอ็ม ซี ด้วยค่าแรงวันละสามร้อยบาท <laughs> เขาเขาบอกว่าน้องน้องเป็นเด็กแจกใบปลิวนี่แหละนะแต่พี่เพิ่มค่าแรงให้แต่ได้แค่สามร้อยแต่หนูลองโฟนได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนเขาเห็นหน่วยก้านเราอะไรแบบเนี้ยเอาสิเอาลองเพราะมันคือสนามที่เราจะได้ฝึกแล้วก็ฝึกอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอะค่ะจนแบบธงเราเป้าหมายเรามันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ชมคะสิ่งที่ปองเล่ามาทั้งหมดอะ คุณผู้ชมน่าจะเห็น story story ที่มันเป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่เดินทางข้ามการดูถูกข้ามปมข้ามเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะต้นทุนที่ไม่มีเลยปองใช้คำว่าปองไม่มีต้นทุนอะไรเลยนะไม่มีครอบครัวที่คอย support ไม่มีคนแนะนำ ไม่มี ไม่มีใครที่มาหยิบยื่นโอกาสให้ปองเป็นคนเดินเข้าไปหาโอกาสนั้นทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยความเชื่อว่าฉันจะทำได้ตอนเด็กๆค่ะถ้าใครรู้จักปองตั้งแต่เด็กปองมีคำพูดหนึ่งที่ปองพูดกับตัวเองมาตลอดเลยว่าไม่มีอะไรที่ปองทำไม่ได้ถ้าปองจะทำ ปองพูดคำนี้กับตัวเองแล้วแล้วต้องขอบคุณอะไรแล้วปองก็ต้องขอบคุณตัวเองอะที่แบบ เออทำไมแบบทำไมคิดได้ตั้งแต่เด็กวะ <laughs> เหมือนชมตัวเองเลยนะต้องขอบคุณตัวเองจริงที่คิดได้ว่าเออมันต้องมันต้องสู้นะมันต้องพยายามเพื่อแม่นะอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะต้องขอบคุณทุ่งลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ <laughs> พูดไม่พูดผิดอีกแล้วต้องขอบคุณทุ่งลาเวนเดอร์ของปิงปองขอบคุณความมองโลกในแง่ดีและสิ่งที่สำคัญที่ต้องขอบคุณคือระหว่างการเดินทางการเติบโตตรงนี้ค่ะมันจะมันจะดีไม่ได้เลยถ้ามันไม่มีเพื่อนรอบข้างไม่มีคนรอบข้างที่คอยเข้าใจไม่มีอาจารย์ที่ดีไม่มีเพื่อนที่ดีตอนประถมปองไม่มีเพื่อนคบก็จริงค่ะคุณผู้ชมแต่ว่า ตอนมัธยมตั้งแต่มัธยมไปไล่ขึ้นมาเลยปองมีเพื่อนที่ดีมากจนปัจจุบันนี้ก็ยังคบกันอยู่ปองมีเพื่อนที่ดีที่โคตรเข้าใจที่โคตร support เป็นทุกแรงผลักดันไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งไม่ว่าจะท้อสักเท่าไหร่คือเพื่อนปองคือ push up ตลอดเวลาทั้งเพื่อนในวัยมัธยมเพื่อนในวัยมหาลัยคือทุกคนแบบดีแล้วอาจารย์ดีอาจารย์นี่คือคอย support พาไปแข่งนู่นแข่งนี่พาไปเปิดโอกาสคือพยายามผลักดันปองค่ะปองต้องขอบคุณคนรอบข้างจริงมันทำให้ปองมีวันเนี้ยแล้วปองไม่เคยลืมเลยว่าปองปองเดินมาได้ถึงทุกวันเนี้ยเพราะใคร แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งสุดท้ายที่ปองอยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะคะ คุณผู้ชมน่าจะเห็นในเรื่องราวต่างๆมากมายว่ามันมีเรื่องราวของความเหนื่อยความท้อ ความมันมีวันที่ปองรู้สึกว่าปองทำได้ไม่ไม่ดีมันมีวันที่ปองถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องมาทำอะไรขนาดนี้มันมีวันที่ปองเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนว่าเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอ่ะเขาพร้อมเขามีครอบครัวหนุนหลังเขามีคนที่คอย support มันมีวันที่ปองแบบไปเปรียบเทียบว่าทำไมฉันทำงานหาเงินได้เยอะขนาดนี้แล้วเงินมันไปอยู่ไหนนึกออกไหม ทำไมฉันไม่ได้ใช้เงิน ทำไมฉันต้องเอาเงินไปจ่ายค่าบ้าน ทำไมฉันต้องเอาเงินไปให้แม่ให้พ่อ ในขณะที่ฉันยังเรียนไม่จบมหาลัย อะไรแบบนี้ มันมีคำถามมาค่ะ แต่พอมันทำแล้วอ่ะ ผลของการกระทำมันตอบแทนเราได้มากกว่าคำถามพวกนั้น นึกออกไหมคะคุณผู้ชม มันตอบแทนเป็นความภาคภูมิใจ มันตอบแทนเป็นข้าวที่เขาอยากที่แม่อยากจะกินอะไรก็ได้กิน ที่ปองสามารถพาแม่ไปเดินห้าง ไปกิน เอ็ม เค ไปกินซุกี้ที่แม่ชอบ ไปกินเย็นตาโฟที่แม่ชอบ อะไรแบบเนี้ย ส่งเงินให้ อ่ะ พอไม่มีเงินซ่อมรถ อ่ะ เราก็มีเงินให้พ่อไปซ่อมรถ อะไรแบบเนี้ย พอไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน เออ เราก็พอที่จะ support ได้ใน ในวัยมหาลัยเนาะ ณ ตอนนั้นนะ เราก็รู้สึกว่ามันแบบ มันสุดยอดแล้วสำหรับเด็กคนนึงอ่ะ เรา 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 เราปองพูดกับตัวเองตลอดทางเลยอะว่าถ้าวันหนึ่งปองตายปองไม่เสียดายปอง เพราะว่าปองทำเต็มที่แล้วทำดีตลอดทั้งเส้นทางนี้แล้ว นึกออกไหมคะคุณผู้ชม ที่ปองพูดมาทั้งหมดอะค่ะ ปองอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทุกคนมีจุดที่พีค มีจุดที่ดิ่ง มีจุดที่ท้อ มีจุดที่แย่หมด ในสถานการณ์ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นยิ้มสู้นะคะ อดทนแล้วต้องสู้ ไม่ว่าหนทางมันจะลิบหลี่แค่ไหน มันจะแคบแค่ไหน มันจะอึดอัด มันจะแย่แค่ไหน อย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งถอดใจ เราต้องสู้แล้วผ่านมันไปให้ได้ เรื่องราวของปองอะค่ะ อาจจะไปเป็นแรงบันดาลใจ ไปเป็นจุดเปลี่ยนให้ใครหลายๆคน ไปเป็นจุดเปลี่ยนให้อาจจะเป็นน้องๆหลายๆคนที่กำลังฟังพอดแคสต์ปองอยู่ก็ได้ ช่องปองมีเด็กๆติดตามเยอะ น้องๆคะ พี่อยากให้สู้นะ ในวันเนี้ยหนูอาจจะรู้สึกว่าล้ม ครอบครัวหนูล้ม หนูแย่ หนูไม่รู้จะไปทางไหนต่อ แต่จงเชื่อในสองมือ สองเท้า หนึ่งสมองของเรา มันเดินไปได้ต่อ มันยังไปได้ต่อ ถ้าเราเชื่อมากพอ ถ้าความเชื่อแรงกล้านั้นมากพอ มันจะพาหนูไปถึงจุดหมายได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเชื่อแล้วลงมือทำ ศรัทธาในตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ ปิงปองเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ปิงปองหวังว่าเรื่องราวจุดเริ่มต้นและจุดเปลี่ยนของเด็กเก็บขยะคนนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นจุดประกายเล็กๆน้อยๆในชีวิตให้ใครหลายๆคนนะคะ ปองเป็นกำลังใจให้ค่ะ ปองเองเป็นกำลังใจให้ทั้งตัวเอง แล้วก็ทุกๆคนในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ สู้ๆค่ะ อยากฟังเรื่องราวอะไรให้ปองมาแชร์อีก ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Inspire My Podcast กับช่อง Little Ping Pong ค่ะ หรือเข้าไปพูดคุยกันได้ในเพจของ Little Ping Pong นะคะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย